คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 มีทั้งหมด 9 คน โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นประธาน ผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษาของรัฐ ผู้แทนผู้บริหารสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาประถมวัย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการวิจัยและประเมินผล ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศาสนาและวัฒนธรรม เป็นคณะกรรมการ และผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการ กตปน.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนและให้ความเห็นชอบในการนำยุทธศาสตร์ นโยบายสำคัญแห่งรัฐ โดยให้สอดคล้องกับภาระงาน 4 ด้านคือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไปของเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา คณะกรรมการ กตปน.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 1 ขับเคลื่อนกระบวนการดำเนินงานของเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา โดยใช้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม 5 รอ คือ ร่วมศึกษา ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมสรุป และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรูปแบบการนิเทศ APICE ตามกระบวนการ 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาสภาพและความต้องการ Assessing Needs A คณะกรรมการกตปน.ร่วมกับทีมบริหาร ศึกษานิเทศ และบุคลากรทางการศึกษา ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการของผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน ตามจุดเน้นในแต่ละนโยบาย และกรอบภาระงาน 4 ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนการนิเทศ Planning P วางแผนการนิเทศโดยร่วมกัน กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จ KPI ของการดำเนินงานในแต่ละนโยบาย พัฒนาคู่มือกตปน คู่มือการนิเทศ แผนการนิเทศ เครื่องมือการนิเทศ สื่อการนิเทศ และปฏิทินการนิเทศ ขั้นตอนที่ 3 การให้ความรู้ก่อนการนิเทศ Informing I ให้ความรู้แก่บุคลากรของเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน เกี่ยวกับยุทธศาสตร์นโยบายสำคัญต่างๆ รวมถึงการบริหารงานตามกรอบภาระงาน 4 ด้าน คือ ด้านวิชาการ เช่น การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาหลักสูตรระดับปฐมวัย การพัฒนาหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การประกันคุณภาพการศึกษา การขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตคุณธรรม สพฐ การส่งเสริมการอ่าน การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV DLIT การบริหารงานด้านงบประมาณ การบริหารงานด้านการบริหารบุคคล และการบริหารงานทั่วไปเป็นต้น ขั้นตอนที่ 4 การนิเทศแบบโค้ช Coaching C ดำเนินการนิเทศแบบโค้ชเพื่อกระตุ้นให้ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญต่างๆ โดยใช้กระบวนการ PLC ทั้งในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหา การเลือกแนวทางในการแก้ปัญหา กำหนดเป้าหมายความสำเร็จ การวางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหาตามแผนที่วางไว้ วิเคราะห์และสรุปผลการดำเนินงาน ติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา ขั้นตอนที่ 5 การประเมินผลการนิเทศ Evaluating E รวบรวม วิเคราะห์ สังเคราะห์ ตรวจสอบประเมินผลการนิเทศ จัดกิจกรรมถอดบทเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รายงานผลการดำเนินงาน และเผยแพร่สู่สาธารณชน ผ่านเว็บไซต์งานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขต 1 จากการดำเนินงานบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม 5 รอ และการนิเทศติดตามโดยใช้รูปแบบการนิเทศ APICE Model ส่งผลทำให้ได้รับรางวัลกตปน.ต้นแบบ ระดับดีเยี่ยม ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2562